สวัสดีครับ ผมชื่อนายคมกริช กมธนา สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์และองค์การ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำสลัดโรลนะครับ วัตถุดิบนะครับ มีแตงกวา แครอท ปูอัดเบนโตะ สลัดครีมแบบสำเร็จรูปนะครับ แผ่นห่อสลัดและผักสลัดครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้นำเส้นของทำเส้นห่อสลัดนะครับ มาชุบน้ำนะครับ ไม่ต้องเปียกมาก เพราะว่าถ้าเปียกมากเส้นเราจะอืดนะครับ แล้วก็นำปูอัดนะครับ มาแบออก ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นำผักนะครับ มาวางทั้งสองด้านนะครับ นำแตงกวามาใส่ประมาณสามชิ้นครับ ที่เราหั่นไว้แล้ว แล้วก็ปูอัดซอยนะครับ กะกะเอานะครับ พอประมาณ ไม่ให้เล็กไม่ให้ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ม้วนได้เลยครับ อันนี้คือขั้นตอนการม้วนแบบใกล้ๆนะครับ หลังจากขั้นตอนการห่อนะครับ เราก็นำมาหั่นได้เลยครับ มีดต้องมีความคมหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้ามีดไม่คมหรือว่าหั่นเร็วเกินไปอาจจะทำให้เส้นขาดแล้วก็ไม่สวยงามได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะครับ นำพริกมาปั่นหรือว่ามาตำก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ปั่นให้แหลกพอประมาณนะครับ พอพริกปั่นละเอียดแล้วเราก็นำมาใส่ถ้วยได้เลยครับ เราก็ปรุงใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ เพิ่มความเค็ม แล้วนำสลัดครีมนะครับ เทลงไปในพริกแล้วก็เกลือที่เราใส่ไว้ในถ้วยได้เลยครับ เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงนะครับ จะทำให้ทานผักง่ายขึ้น แล้วก็คนให้เข้ากันครับ แล้วก็ชิมดูนะครับว่ารสชาติพอใจแล้วหรือยัง และนี่ก็คือหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ หั่นออกมาก็จะสวยงามน่ารับประทานแบบนี้เลยครับ เรามาฟังความคิดเห็นจากคนที่ได้รับประทานสลัดโรลดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะจากที่ได้ลองกินผักสลัดนะคะ ผักมีความกรอบฉ่ำแล้วน้ำสลัดก็มีความเปรี้ยวหวานพอดี พอจิ้มกับตัวสลัดโรลไปก็คือกลมกล่อมเข้ากันมากค่ะ
กินแล้วผักสดกรอบมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ
ค่ะ จากที่ได้ทานสลัดโรลนะคะ ผักกรอบอร่อยดีค่ะ น้ำสลัดก็อร่อยค่ะ รู้สึกว่าคนไม่ทานผักก็ทานได้ค่ะ